สวัสดีจ้ามาพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาตำแจ่วเห็ดไข่มาโชว์ฝีมือตำแจ่วเห็ดไข่แบบบ้านๆกินแบบทงไฮ่ทงนาอีหลีจ้าก่อนอื่นเราก็ต้องไปล้างเห็ดไข่ก่อนเนาะจ้านี่น้องอุ้ยก็ล้างเห็ดไข่แล้วก็สินำไปย่างล่ะจ้าย่างหอมๆเพื่อที่ตำแจ่วกินแลงนี่จ้า
ปิ้งเห็ดไข่หอมๆไว้ถ้าตำแจ่วกินแลงเด้อจ้า โอ้ยหอมบ่พี่น้องหอมบ่บรรยากาศขนาดนี้จ้านี่ย่างเห็ดไข่จ้าทงไฮ่ทงนาเด้อจ้าเด้อสุกแล้วหอมมากเปิดพระอบพบนางโนราบ่นี่โอ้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 ยหอมหอมเห็ดตะไคร้โอ้นะโอ้พี่น้องย่างหอมๆยังสีละตำแก้วแซ่บคักขนาดนี้จ้านี่เออเอาจานก่อนเด้ออืมหอมหอมยั่วๆกับเห็ดตะไคร้จ้าไปเก็บมาแล้วก็มาย่างตำแก้วสู่พี่น้องกินสันตัวจ้าบัดที่นี่อ่ะนี่พริกบักพริกนี่ก็ปลูกเองจ้าบักพริกกันน้อยอืมหอมมากหอมมากหอมไม้จ้าก็เอาบักพริกลงด้วยจ้าเด้อพริกลงอันอุ้ยตำแบบง่ายๆธรรมดาอีหลีจ้ะพี่น้องสูตรไผสูตรมันนะจ้าแก้วเห็ดตะไคร้นี่อุ้ยสิใส่แค่น้ำปลาผงชูรสพอจ้ะปลาร้าอุ้ยบ่ใส่ปลาแดกบ่ใส่ได้อจ้ะพี่น้องย้อนว่ามันสิดับกลิ่นเห็ดไข่เฮาจ้ากินปลาร้านี่มันสิตัดกับกลิ่นเห็ดไข่เฮาก็เลยบ่ต้องใส่จ้าปลาแดกปลาร้าน่ะนะนี่จ้ะตำเลยจ้าจ้าตอนนี้ก็เป็นห้าโมงแลงแล้วจ้าพี่น้องน้องชอปเปอร์ก็ไล่ควายไปนอนน้ำจ้าส่วนแม่ก็ทำกับข้าวนี่ละจ้าแก้วเห็ดไข่จ้าพี่น้องอันอยู่กลางทงให้ทงนาจ้าเมื่อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันอยู่ทงนาเลยเด้อจ้าเด้อโอ้มีความสุขหลายจ้าก็เหลือแตะปรุงจ้า จ้ะ น้ำปลาจ้าน้ำปลาเหยาะนิดน้อยจ้า ส่วนนี้กับผงนัวจ้าผงชูรสจ้าใส่ไปเลยจ้า นี่ เราก็มาตำ หอมบ่จ้าหอมบ่ ตัวน้องชอปเปอร์ก็ไล่ควายไปนอนน้ำเราก็ได้มากินข้าวเด้อชอปเปอร์เด้อ มาจ้ามาบัดนี้มากินข้าวข้าวเหนียวใหม่ๆหอมหอมกับแจ่วเห็ดไข่จ้ามียอดผักกระถินอ่อนเด้อพี่น้อง จ้า อืมอืมแซ่บคักจ้า อันอันนี้ก็คือครัว กะสิฮกแน่กับมิตรถ้วยตาซ้ำนั่นล่ะจ้าเพราะว่าอยู่ทง อืม พี่น้องมาเด้อมากินข้าวกับแกงเห็ดไข่น้ำน้องอุ้ย เนาะง่ายกระถึงเหงื่อเหี่ยปาก เงืองเขาข้าวเหนียวเขาไหม้หอมหอมขาวขาวขาวจั่วเลยจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวเด้อ จ้ะอืม อืม จ้ามื้อนี้ช่องฮักเด้ออีสานชาแนลกะลาไปก่อนจ้ามากินแกงเห็ดไข่นำกันจ้าพี่น้อง แซ่บหลาย ขอบคุณค่ะ